โอไฮโอโกไซมา
おはようございます
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ยามากุจิอยู่
ใช่
ก่อนที่เราจะฮิโรชิมา
広島
เราก็แวะมาที่
อ่าสะพานคินไตนะคะ
สะพานคินไตนะคะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่า
คินไตเคียวค่ะ
ค่ะเคียวก็คือสะพานนะคะนี่สวยมาก
ค่ะ สวยมาก
ฝนตกเล็กน้อยนะคะ ก็
ใช่
เดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานกันเนาะค่ะหนาวเนาะ
หนาวมาก
หนาวฝนตก
ฝนตกน่าเสียดาย
ค่ะก็ประมาณสามร้อยเยนนะคะต่อคนนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาเดินห้านาทีจากสะพานเนาะห้านาทีเนาะ
ใช่ค่ะพี่ไหม
ใช่ค่ะ
สะพานนี้มีความยาวสองร้อยเมตร
อืม สองร้อยเมตรโห
สองร้อยเมตรแล้วก็อ่าความความกว้าง
อืม ความกว้าง
ความกว้างห้าเมตรค่ะ
ห้าเมตรเหรอคะโอ้
ใช่ค่ะ
นี่นะคะจากนี่ความกว้างห้าเมตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สะพานนี้เนี่ยนะได้ข่าวว่าสร้างมาแล้วสี่ครั้ง
สี่ครั้งใช่ค่ะ
เพราะว่าพังใช่ไหมก่อนอันนี้ก็โดนน้ำโดนอะไรก็พังก็เลยสร้างมาสี่ครั้ง
อืม ใช
ใช้เว่ลาสร้างกี่ปีนะคะ
ใช้เวลาห้านาทีเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะใช้เวลาสร้างเก้าปีที่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ เก้าปีนะคะสี่ครั้งเก้าปีแล้ว
เก้าปีที่แล้วใช่
ใช้งบประมาณเยอะมากเลยเนาะ
Baby 黙ってたって恋は始まらないこと。本当は君だって知ってるんでしょ。 Dear my boy。
ค่ะก็ตอนนี้นะคะมาถึงที่สถานี เจ อาร์ มิยาจิมะแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะขึ้นเรือไปลงที่เกาะมิยาจิมะนะคะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาเลยดีกว่าเนาะ
色とかちょっと違和感煮え切らないのは
นี่ก็เป็นที่ซื้อตั๋วนะคะ ถ้าไปกลับ สามร้อยหกสิบ เยน วันเวย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เยน นี่ก็คือจะเป็นที่ซื้อตั๋วได้เหมือนกันเป็นภาษาญี่ปุ่นถ้าคนไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็อาจจะงงนิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าโอคุคือไปกลับนะคะคาตามิจิคือ one way นะคะชิปปึ๊เพราะว่าตั๋วถ้าเกิดสมมติว่าเราจะไปกลับแล้วก็สีชมพู ถ้าสมมติว่า one way ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ
断る理由なんてないでしょ。 Love me do 黙ってたって恋は始まらないこと。
ขึ้นเรือแล้วเนาะพอขึ้นเรือเราก็อุ่นนิดนึงอะเนาะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเพราะว่ามี
อ๋อ
ฮอกไกโด
แผ่นแผ่นแผ่นความร้อนแผ่นแปะความร้อน
ความร้อน
เรียกว่า
ฮอกไกโดฮอกไกโด
ことを聞いて
โอ้นี่ออกมาดูข้างนอกนะคะ
Love me この宇宙で君を探していたってわかるよ、笑ってないで聞きなさい。ラミ無重力もぎゅっと逆らってみせる。見ててね、もうすぐっていうはず。 Dear my star。
น่ารักจังเลย ไม่กัดเนาะ คาซุมิจังไม่กัดเนาะ
ไม่กัด
ไม่กัดเนาะ
ไม่กัด
คำว่าไหนอยู่เนี่ย
多分多分野生だから。ほらほら。
<laughs> ล้อไม่ได้ คือคือขอโทษนะไม่ได้เอาขนมมาให้ <laughs> นิ่งมากเลยหนึ่งสองสาม น่าฮักน่าฮัก เกาะนี้นะคะชื่อเกาะมิยาจิมะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเกาะของเทพเจ้านะคะ สมัยก่อนไม่มีคนอยู่
อืมใช่
อืม
ประมาณแปดร้อยปีที่แล้ว
แปดร้อยปีที่แล้วคือไม่มีคนอยู่เลยนะคะเพราะว่าเป็นแบบว่าเชื่อว่าเป็นเกาะของพระเจ้าคนอยู่ไม่ได้
ใช่ ใช่ ไม่ได้ ตอนนี้ 鳥居まで歩けます。
อ๋อ ปกติไม่ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ที่นี่นะคะ ก็มีกวางเยอะมากเลยนะ มีกวางประมาณห้าร้อยตัวได้นะคะ
ไม่เอา วันละสองครั้ง
วันละสองครั้ง
สองครั้งที่นี่เดินได้ค่ะ
อืม อืม คือเดินเข้ามาข้างล่างได้นะคะ
ใช
คือน้ำมัน่ลง ถ้าน้ำขึ้นเราก็จะไม่ได้เนาะ
ใหญ่มาก
ใช่ใช่ใช่คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
โชคดีเนาะคาซึมิเรามาตอนน้ำลงพอดีเลย
โชคดีมาก
สังเกตนะคะว่าเมื่อกี้ข้างล่างอ่ะมันจะมีช่องตรงไม้ช่องใช่ไหมคาซึมิจังบอกว่าถ้าสาเหตุที่มันมีร่องตรงข้างล่างเนี่ยนะเพราะว่าคือเวลาแบบเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมคะเพื่อให้น้ำขึ้นมาได้เพราะว่าถ้ามันชิดกันเนี่ยน้ำขึ้นมาปุ๊บ มันก็คือจะอาจจะทำให้ศาลเจ้าเนี่ยลอยไปกับน้ำด้วยเพราะว่ามันแรงมากเนาะ ค่ะทางเข้าวัด
ค่ะ เข้าไป หิวมาก ระวังเนาะ อ๋อ
โอ้มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วน่าทานมาก นี่มาดูมีอะไรบ้าง ใหญ่มากคาซุมิ
ใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่เกือบเท่าหน้าเราเลย
อืม
นะคะนี่ก็เป็นหอย oyster
oyster ใช่
と誰かがやってくれる。またまた目が回る。
いただきます มือนี้เป็นหอย
いただきหอย
คาซุมิชอบไหมคะ
ชอบมาก いただきます
ค่ะ
手伝ってくれる。
อืม จูซี่มากนี่
私は子供じゃないんだよ。人よりちっちゃいだけ。可愛く見えて得してるって、そん。
ค่ะ
ค่ะ
อิ่มไหมคะ
อิ่มมาก
อิ่มมากแต่ว่ายังมีที่สำหรับของหวานใช่ไหม
ใช่別腹นะคะ
<laughs> เบจิบารานะคะ ขออีกรอบได้ไหมคะ
別腹ค่ะ
ก็คืออยู่คนละท้องนะคะ คือของหวานเนี่ยเราก็คือถึงแม้จะอิ่มแล้ว แต่เราก็ยังกินของหวานได้ต่อเนาะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ของหวานเราเป็นอะไรคะ
ค่ะ揚げもみじまんじゅうค่ะ
ค่ะอากิโมมิจิมันจูนี่ร้านนี้เลย มีชื่อเสียงนะคะ
ใช่
ก็ได้รับแนะนำจาก Trip Advisor ด้วยนะ
ค่ะ
มีมีรสอะไรบ้างคะคาซุมิจัง
อ๋อค่ะมีรสอังโค
โอ้
ครีมชีสค่ะ
ค่ะ อังโกะก็คือถั่วแดงเนาะ แล้วก็ครีมครีมก็คือ
ก็คือ
ครีม
ครีม
<laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ชีสก็คือ
ชีสนะคะ แต่ภาษาญี่ปุ่นเขาจะพูดว่า
ชีส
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 ต้องมีซึตัวท้ายด้วยใช่ไหมนี่มีส่วนใหญ่ก็คือจะราคานี้นะคะ ราคาเท่าไหร่
ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบเองค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเยนนะคะ น่าทานมากเลยอะดูดิเขาทอดเลย นี่
อ๋อ
เขาไม่เขียนไว้ว่าต้องใช้เวลาทำ
ใช้เวลาประมาณห้านาที
อืมห้านาทีนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปอย่างนี้เนาะครีม มี soft cream ด้วยนะคะ มีหลายแบบมากนี่
すみません、にばんさん、串にお味が書いてあります。มาแล้วมาแล้ว
น่าทานมากเมื่อกี้มายสั่งรสครีมไปนะคะ ก็จะมีมีเขียนไว้ตรงนี้นะคะ
อังโก
อังโกะ อังโกะแปลว่าถั่วแดง นี่เขาก็จะเขียนไว้ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันไหน
ค่ะครีม
ครีมไม่มีครีมนี่ข้างหลังเขียนครีมนะคะ ครีม ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
อ่ะครีม
ครีมมือนะคะร้อน
ร้อนไหม
นิ่มมาก อร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อย อร่อย หวานนะหวาน
หวานมากサクサク
กรอบกรอบนะคะ กรอบกรอบ
กรอบกรอบ
ร้อนจริงๆเลยเนาะ ก็เดินไปเดินไปกินไปเวลา ก็สามารถที่จะเดินซื้อของได้อะไรได้ แล้วก็ทานไปด้วยเนาะสนุกสนาน นี่ค่ะเป็นแบบ
面白い
เออตลกอ่ะคืนนี้นอกจากจะเป็นไอติมแล้วยังเป็นแบบว่าคล้ายๆแป้งเนาะคอนเน็ตเนาะ
อืมใช
ครัวซ่องคล้ายๆครัวซองเลยเนาะ
ตลก
ตลกน่ากินมีหลายรสมากเลยเนาะ
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันอยู่ญี่ปุ่นมานานครั้งแรกนี่นี่เป็นแบบ
อืมใช่
fish cake เป็นแบบลูกชิ้นเนาะ
อืม ค่ะเทมปุระ
อ๋อ เทมปุระ
อืมใช่
โห ขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นแล้ว เมื่อเช้ายังน้ำลงอยู่เลยอ่ะโชคดีมากค่ะ
ค่ะ
ก็นะเราอยู่มานานกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อ่าประมาณ
สอง
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ
ครึ่งค่ะ
ก็ได้ทำอะไรหลายอย่างเลยเนาะดูกวา
ใช
ง ไป่ดูอะไรนะ
ไปดูศาลเจ้าอิซึคุชิมะ
ศาลเจ้า ใช่ศาลเจ้าด้วยเนาะแล้วก็ไปเดินซื้อของ
ค่ะ ค่ะ ซื้อของใช่
กินอ่า
กินอาหารเที่ยง
ใช่กินอ่าอะไรนะคากิ
ใช่ คากิ
ใช่ oyster แล้วก็กินโมมิจิทอด
ใช
นะหลายอย่างเลยสนุกมากทีก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับแล้วนะคะกลับไปที่
่ สนุกมาก ใช่ โอ้น่าเสียดา
ฝั่งนู้นเนาะ เนาะอยากมาอีกเนาะชอบมากเลยเนาะค่ะทีนี้ก็เลยเดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้ละเดี๋ยวเราไปกันต่อวันนี้ยังไม่จบนะยังไม่จบ <laughs> ยังไม่จบนะคะ
ยนะ ค่ะ ไม่จบใช่ไม่จบนะคะ
だってくない
นี่เรากำลังจะขึ้นเรือลำนั้นลำนั้น ขามากับขา กลับนะคะก็นั่งเรือคนละแบบกันเนาะ
ใช่
ครั้งนี้เราจะนั่งเรือแบบนู้นแบบแบนๆ
言い訳してるため息などつけば少し眠くなり、まぶた落ちたらお布団が幸せくれるの。ふかふかでいつもありがとう、包まれて嬉しいな。
ありがとうございました。はあ、ลงเรือละ
ありがとうございました。わあ、着いた。
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไหนต่อคะที่ไหนต่อคะ
ค่ะ ค่ะอ่าเราจะไป原爆ドームนะคะ
ค่ะ genbaku โดมนะคะก็คือ่ที่ซากปรักหักพังที่มันเหลือจาก
ใช อืม
สงครามโลกที่โดนปรมาณูนะคะ
อืม
ดูแล้วขนลุกยังไงไม่รู้อะ รู้สึกแบบขนลุกเลยอะแบบเนาะ
อื ม
ว่าเป็นมรดกโลกนะคะเซไกซัง
มรดกโลกใช่
ต้นเหตุนะคะที่เขาเอาพับนกแล้วมาประดับที่นี่นะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เวลาตอนที่เกิดระเบิดที่ระเบิดปรมาณูลงเนี่ยก็มีคนผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะผู้รอดชีวิตแต่ว่าก็โดนรังสี ปรมาณูเนาะแล้วก็ทำให้แบบต้องเข้าโรงพยาบาลแต่เขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดพับนกเนี่ยหนึ่งพันตัวก็จะช่วยให้ต่อชีวิตอายุยืนขึ้นเนาะ ก็ยังเป็นความเชื่อที่ต่อต่อมาแล้วเขาก็เลยเหมือนเป็นการรำลึกถึงผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บนะคะแล้วก็เลยมาพับนกเนี่ยแล้วก็มาแต่งตรงนี้นะคะนี่ก็เป็นตัวคันจิตรงนี้นะคะอ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ
絆นะคะ
คิซึนะนะคะแปลว่าสายสัมพันธ์นะคะก็คือสังเกตว่าจะมีคำพูดคันจิแต่ละตัวที่เน้นถึงเรื่องสันติภาพนะคะ นี่อย่างคำนี้นะคะ เฮวะ นะคะภาษาญี่ปุ่นเฮวะก็คือ สันติภาพนะคะสงบสุข ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่แบบว่ามองตรงกลางผ่านไปเนี่ยจะเห็นโดมตรงนู้นเลยนะ คนมาสักการะนะคะอย่างนายกรัฐมนตรีใช่ไหมบางทีก็มาไหว้นะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะ Hiroshima Peace Memorial Museum นะคะก็จะไปดูความเป็นมาเนาะ นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นภาพที่แบบว่า มีคนถ่ายมานะคะภาพ สองสาม นาทีหลังจากที่เกิดระเบิดเนาะ คาซึมิจังนี่คือเป็นแบบว่าตอนที่เกิดระเบิดแล้วคนคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะนี่ที่ที่หลังจากระเบิดแล้วเนาะ
คนญี่ปุ่นใช่ อืมใช่
爆発の後ですよねน่าสงสารมากเลยอ่ะ จริงๆแล้วว่าตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะลื่นๆใช่ไหมหลังจากที่โดนระเบิดเนี่ยกลายเป็นอย่างนี้เลยสากเลย ค่ะก็เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์นะคะ
ค่ะ อืม
กลับมาแล้วก็ได้ดูเรื่องราวต่างๆเนาะ
อืม
รู้สึกสงสารมากเลยคาซุมิจัง
อืมใช่คาซุมิก็เหมือนกันผู้เสียชีวิต
อืมสงสารใช่ไหม
อืมค่ะก็ใช่สงสารไม่ชอบอ่าสงคราม
อืมไม่ชอบสงครามนะคะก็สงครามเป็นสิ่งไม่ดีเข้าไปดูข้างในแล้วเราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบแบบสงสารมากแบบ
อืมอืมค่ะ อืม อืม
<laughs> นี่ไม่ได้เวอร์นะแบบรู้สึกจริงๆอ่ะรู้สึกว่าแบบดีที่เราเกิดมาในยุคสมัยที่ไม่ได้มีสงครามโลกไม่ได้มีสงครามเหมือนสมัยก่อนนะคะอยากให้โลกอย่ามีสงครามเลยเนาะ
อืม อืม
นะคะถ้าได้ดูข้างในเราก็จะรู้สึกเลยว่าคนที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยทรมานมากก็เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อนะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากที่เราเนี่ยไปทำอะไรมาหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะไปพิพิธภัณฑ์ไปศาลเจ้าไปวัดไปนั่งเรือทำอะไรเยอะแยะเลย
วัด ใช่
ทีนี้ก็ได้เวลาที่จะไปช้อปปิ้งบ้างแล้วเนาะ ใช่ไหมก็หลายๆคนมาฮิโรชิมาแล้วก็บอกอยากช้อปปิ้งบ้าง
ใช่ จะเป็นไง
ก็จะพาหลายๆคนไปดูว่ามีอะไรบ้างอ่ะลืมชื่อที่ไหนคะที่นี่ชื่อไหนชื่ออะไรคะ
อืม อ่ะชื่อถนนฮอนโดริค่ะ
ค่ะถนนฮอนโดรีนะคะถ้าเกิดใครมาฮิโรชิมาแล้วอยากมาช้อปปิ้ง
ใช่ อืม ใช่
ยาวมากตรงนี้นะคะงั้นไปดูกันเลย
ยาวมาก
อุ้ย
เฮ้ย
มีร้านสามคอยด้วยอ่ะสามร้อยเยน
โอ้ ชอบมาก
ร้านนี้นะคะก็จะมีแบบของถูกนะคะมากมายสามร้อยเยนทุกอย่าง
อ่ะคริสต์มา
นะคะ คริสต์มาสนะคะ
ส ปีใหม่
ฮะ
ร้านนี้
ร้านนี้ทำไม
แนะนำมากน่าใช
เหรอ ขายถุงเท้า
่ร้านนี้ชื่อชูชื่ออันนะนะคะ
ชื่ออะไรนะ
ชูชื่ออันนะ
เจ้าน่ะ
<laughs> ชูชื่ออันนะ
ออก คือจำออกเสียงยากจังเลยไม่สนไปดูเลย
<laughs> เออใช่ สามตัวหนึ่งพันเยน
หนึ่งพันเยน
เย้คาซึมิแนะนำ
อะไรอ่ะ
โบตานิสโตโบตานิส
นี่คือแชมพูราคาใช้ดีเปล่า
แชมพูใช่ ใช่แพงนิดหน่อยนะแต่ดีมาก
หรอ
ใช
อ๋อนี่เขาเขียนอันดับหนึ่งเลยนะคะใช้ดีมาก
่ อืม
Made in Japan
ใช่ทรีทเมนต์
ญี่ปุ่น
คามินเคผมสวย
<laughs> อ๋อไม่น่าล่ะคาซึมิจังผมสวย
<laughs> เป็นผมสวย แต่วันนี้ไม่ผมสวยแล้ว <laughs> อ่า
<laughs> สวยพันแปดพันสี่ร้อยเยนนะคะถ้ารวมแท็กก็เป็นพันห้าร้อยสิบสองเยน
อืม ใช่แพงนิดหน่อยนะ
แพงนิดหน่อยแต่มันใช้ดีอะเนาะ
อืมใช่ ใช่
นี่อันนี้นี่ไง เป็นแบบว่าใส่แล้วทำให้ขาเรียวนะคะ คนญี่ปุ่นใส่
คนญี่ปุ่นใส่
คาซึมิจังใส่ไหมคะ
ใส่ค่ะ
ไม่ก็ใส่เพราะคนญี่ปุ่นต้องเดินเยอะ
อืมใช่เวลาทำงานอ่าเวลานอน
เวลานอนก็ใส่ เวลานอนใช่ไหมคะ ขนมเยอะแยะเลย <laughs> น่ากินมาก
グラノーラあอร่อยมาก
อร่อย อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นแบบขนมรสความรู้จักไหม อันนี้ขนม
รู้รู้จักขนมซอยจอยค่ะ
ซอยจอยนะลดความอ้วนแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
<laughs> อร่อย
อร่อยใช่ไหม ฮิโรชิมาก็มีไดโซะนะคะโอ้ร้านนั้นร้านแบรนด์เนมมือสอง
ค่ะ
นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาทานอาหารแถวนี้ถูกๆนะคะ ไม่มีงบเยอะ คาซุมิแนะนำร้านนี้
แล้วนี้ชาบูชาบูนะคะ
ชาบูชาบูนะคะ เท่าไหร่
อ๋อราคาหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า อ้าวร้านชี
นี่อาหารกลางวัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บวกแขก แล้วก็อาหารเย็น
ใช
ตั้งแต่ห้าโมง
่
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถูกเนาะ
ถูกมาก
ถูกมากถ้าโตเกียวไม่ได้แน่นอนต้องสามพัน
ใช่ ใช
เย่น ถ้าตอนเย็นเนาะค่ะ นอกจากร้านมือสองนะคะ เราเจออีกร้านหนึ่ง นี่ร้านนู้นเห็นไหมหลุยหลุย มือสอง เจ็ดพันแปดร้อยเยน
ถูกมาก
ถูกมาก แล้วนี่ก็มีตู้อีกต่างหากในตู้
ถูกมาก
นี่นี่นี่
ถูกมาก
อุ้ยห้าพันเยนเองอะถูกมาก
อ๋อน่ารัก
อุ้ยห้าพันแปดร้อยเยนนะ
เอ๊ะ
ถูกมากหลุยห้าพันแปดร้อยเยน ถูกกว่าโตเกียวเยอะเลยเดี๋ยวนี้มือสองโตเกียวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะ
อืม
อาซุมิจังเหนื่อยไหม
ไม่หน่วยค่ะ
ไม่เหนื่อย
ไม่หน่วย
เดี๋ยวจริงเหรอเดินมาเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่หิวมาก
หิวมากวันนี้จะไปทานอะไรคะคะ
ใช่โอโคโนมิยากิสไตล์ฮิโรชิมะค่ะ
โอ้ จริงเหรอเป็นยังไงอ่ะเคยกินแต่แบบโตเกียว
ค่ะ อ๋อไซเมนค่ะ
ใส่เส้น
เส้นเส้น <laughs> ไซเส้นค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปกินกันเลย
อ๋อใช
โอเค
่ปั๊บปะ
เอ๊ะขับไป
เอ๊ะกับชนแก้ว
ชนแก้วขับไป สบาย มาจานใหม่แล้วค่ะ
ใช่
อะไรนะคะ
อาหารชื่อโยซานาเบะค่ะ
เกี๊ยวซ่านาเบะนะคะ ก็เป็นแบบว่าหม้อไฟเกี๊ยวซ่านะคะ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นหม้อนะ แต่ข้างๆเนี่ย ข้างล่างนี่ก็คือเป็นอ่า
これ
แต่
ไม่ใช่
นี่อะไร
温めてます
โอ้ อันนี้ข้างล่างก็คือเป็นแถบความร้อนนะคะ
อร่อยไหม อร่อย
อร่อยทุกอย่างฟิน ข้างในจะเป็นเส้น โอ้อันนี้เป็นแบบ special ของร้านนี้ร้อนๆ และแล้วอาหารจานเด็ดของที่นี่
ใช่โอโคโนมิยากินะคะ
โอโคโนมิยากินะคะ
โอโคโนมิยากิค่ะ
เดี๋ยว คาซึมิจังไม่ต้องใส่ซอสเหรอคะ ซอส
อ่ะใส่แล้วค่ะแต่เต้าไม่พอที่นี่มี
โอ้ ไม่พอเติมนะคะ
ค่ะ
มันมันต่างกันยังไงนะคะเนี่ย โตเกียว โตเกียวของ
โตเกียวไม่ไม่มีเส้นนะคะ
ไม่มีเส้นนะคะถ้าสังเกตดีๆจะเป็นเส้น
ใช่ แต่ ใส่ฮิโรชิมะมีเส้นนะคะ
อ๋อ ของโอโคโนมิยากิของฮิโรชิมาโดยเฉพาะ จะจะมีเส้น จะทำโดยเส้นราเมง
ใช่
รู้สึกเหมือนกิน ยากิโซบะ อร่อย
อร่อย โออิชิ 本当美味しい
ว้าวกินอิ่มมากเลยอ่ะ
เอ็มมากเลยค่ะพี่ไม้วันนี้เรามาเราไปฮิโรชิมามาค่ะ
อืม ใช่ไปฮิโรชิมามาสนุกเนาะสนุกมากเลย
สนุกค่ะใช่ไหมเออ ใช่ใช่พรุ่งนี้เราจะไปเอฮิเมะค่ะ
โอ้ เอฮิเมะ
เอฮิเมะจังหวัดเอฮิเมะค่ะ
มีอะไรบ้างคะ เอฮิเมะเนี่ย
เอ่อออนเซ็นนั่นจักรยาน
โอ้ ขี่จักรยาน
ขี่จักรยานค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้น
อืม
อ่าเราพักผ่อนเยอะๆนะคะ
<laughs> โอเคได้ ถ้างั้นเราควรจะไปพักผ่อนกันแล้วใช่ไหม
เราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ
โอยาสึมินาไซ
<laughs>